มากินเต้าหู้โคตรฟูกันทุกคน ช่วงนี้ไถ feed ไปเดี๋ยวก็เจอแต่เต้าหู้ฟูที่ฟูเหมือนก้อนเมฆเขาบอกว่ามันกรอบแล้วก็อร่อยมากนะ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมเต้าหู้ก่อนเขาจะใช้เต้าหู้แบบนี้นะ จากนั้นก็เอามาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมอุ้ยน่ากินมากลองดมสิก็กลิ่นเต้าหู้แหละเราหั่นไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน ดูดิความเหนียวนุ่มของมันน่ากินมาก เด้งๆดึงๆเหมือนก้อนบุกเลย เอาล่ะถึงเวลาพระเอกของเราหม้อทอดไร้น้ำมัน เอาน้องเต้าหู้จัดเรียงลงไปเลย วางห่างๆกันนิดนึงก็ดีนะทุกคนเขาแนะนำให้ฉีดสเปรย์น้ำมันก่อนนะจะได้ไม่ติดหม้อแต่แป้งไม่มีอ่ะก็เลยไม่ฉีด ถ้าติดกระทะขึ้นมาก็ใช้พี่ป๊อปล้างจบเอาล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเสียบปลั๊กแล้วก็เอาน้องเข้าเตาเลย ใช้ความร้อน 200 องศานะคะ จากนั้นตั้งเวลาที่ 20 นาทีกริ๊งกริ๊ง5นาทีแล้วจ้า ลองเปิดดูนะคะโหยสีสวยมากนะน้องฟูกำลังดีนะเหมือนกินเต้าหู้ทอดที่ร้านรถเข็นเลยอะพามผ่านไป 10 นาที โอ้โห ฟูเป็นก้อนเมฆเลย แต่นี่ยังไม่สุดนะคะตะดานได้กลิ่นไหม้แปลกๆ โอ้โห ผ่านมา 15 นาที น้องดันฟูขึ้นไปติดตะแกรงเตาด้านบนนะคะทำให้ไหม้นิดนึง ด้วยความงกและไม่ยอมแพ้แล้วก็เลยตัดส่วนที่ไหม้ออกไป แค่นี้ก็เหมือนใหม่แล้ว ครบ 20 นาทีทะดานว้าว ดูน้องเหมือนก้อนเมฆสีทองเลยนะคะทุกคน พอกดเข้าไปเดี๋ยวน้องมีความกรอบนอกนุ่มในอยู่นะ เอาล่ะใช้กรรไกรแซะออกมา ไม่ทันใจดึงออกมาเลยละกัน โอ้ยเหมือนไข่เจียวเลยนะเนี่ยฟิว มาลองกินกัน กลิ่นนี่คือหอมมากเหมือนเต้าหู้ทอดแบบฟองเต้าหู้อะแล้ว texture เขาจะมีความฟูๆ คือกินไปก็ร้อนไป แต่ว่ามันก็อร่อยดีนะทุกคน พอเข้าปากแล้วเนี่ยหยุดไม่ได้เลย มันมีความกรอบนอกนุ่มในอย่างที่เห็นจริง ๆ ที่มันฟูๆสุดๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเหมือนฟองเต้าหู้หม่าล่าเลยพอเคี้ยวเข้าไปเท่านั้นแหละทุกคนว้าว เฮียขอน้ำซุปหม่าล่าถ้วยหนึ่งครับกินไปกินมาก็ว่ามันขาดอะไรขาดน้ำจิ้มนี่เอง เราจะใช้น้ำตาลปี๊บกับน้ำส้มสายชูผสมกัน เน้นหวานนำเปรี้ยวตามตำตำตำถั่วที่ซื้อมาก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่พริกนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย คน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 ปิดท้ายด้วยถั่ว เสร็จแล้วไปกินกันเลย เห็นคลิปของคนอื่นนะคะ เต้าหู้เขาดูกรอบมากแป้งก็เลยเอาเข้าหม้อทอดอีก 5 นาที ตอนนี้ก้อนเมฆของแป้งกลายเป็นโรตีกรอบไปแล้ว แต่ก็กรอบดีนะ จิ้ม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 งาม ชอบมากคือน้ำจิ้มมันมีความเปรี้ยวหวานเข้ากันดีแต่เต้าหู้มีความนัวๆหอมๆแบบกรอบก็อร่อยแต่แป้งชอบกรอบนอกนุ่มในมากกว่างั้นขอตัวไปกินก่อนนะ ลองไปทำกันดูล่ะ จ้าดานชวนเพื่อนๆมากินซีมอสครั้งแรก เย้ สรรพคุณเนี่ยเขาบอกว่ากินแล้วผิวสวยผิวดีกระตุ้นคอลลาเจนแถมช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหาร แล้วก็มีหลายอย่างมากๆนะคะ เขาอุดมไปด้วยสาหร่ายสีทองนะบอกว่ามันกลืนยากกินยากเพราะว่ามันจะมีความหนืดเหนียวเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า reaction ของคนที่กินครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะจ้าเลยเปิดเลย
อ้าว
อุดมไปด้วยสารอาหารจริงๆเปิดเลยเปิดเลยอุ้ย
พูดไม่ได้เนาะไม่เราดึงเราเปิดมันเยอะไง
อีมันคล้ายๆเจลเลยอ่ะทุกคนเหมือน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่
เจลใส่ผมอุ้ยกลิ่น
มันไม่ใช่เครื่องสำอางเหรอ
ไม่ใช่กลิ่นคาวนี่คืออะไรอ่ะแป๊บนึงนะไอ้ปัง
มันกินได้เหรอ มันเหมือนกลิ่นพวกมาร์กหน้าให้เรากินวันละ2 ช้อนนะคะ จะทำให้แบบร่างกายมันดีมากๆ เดี๋ยวเรามาลองดู เรากินแค่ช้อนเดียวก่อนเนาะ
อืม
หรือคนละครึ่งช้อนไหม มันแพง
จะหนึ่งหรือสองก็ได้
แต่อันนี้เราซื้อมาจากโอจูสนะคะ ใครอยากไปลองก็ไปลองมาได้นะ อันนี้650 บาทอุ้ยค่าหนึ่งช้อนแบบนี้โอ้ย
เยอะไปปะ
ไม่ได้
ดูนะคะว่าเราเข้าปากแล้วเราจะกลืนได้หรือเปล่า
กลืนเราต้องกลืนเพราะมันแพงได้แล้วซับ
อืม
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นปะ
อืม
ไม่ต้องกลืนหรอก
อืม ที่ชอบกินพลาสติก
ทำไปก่อน
มีเปรี้ยวปลาแรมปลาแรมปลายๆนะเหมือนกินโยเกิร์ตนะกินว่าเป็นโยเกิร์ตแบบเหนียวข้นนิดนึง นะครับ
โอ้
อืม
เอ้ย
อะไรกันเนี่ยขนาดนั้นนะ
มันเหมือนมันไม่มี มันเหมือนมันไม่มีรสชาติอะแต่ว่าเขาจะทำมาให้มันเปรี้ยวๆปลาแรมปลาแรมอยู่นะ
ไม่เชอรี่เลยขาว
คาวเหรอ
กินให้หมด
เพราะว่ามันมาจากทะเลหรือเปล่าเรามีความคาว
ไม่รู้อ่ะมันเหมือน
เอามันชื่อว่าซีมอสอ่ะ
เราหยุด
อยู่กลางทะเล
ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้นี่
ลงคอ
ลูบลงไปแพงลูกแพงกินเข้าไป
คือแบบเหมือนต้องกินน้ำเปล่าตามนะ
มันต้องกินคือกินครั้งแรกอ่ะอาจจะไม่ได้ประทับใจนะแต่ด้วยสารอาหารของมันนะแป้งว่า
ประทับใจเหรอ
มันต้องพยายามให้ประทับใจเพราะว่ามันมีสารอาหารที่ดีแล้วก็มีคุณประโยชน์ต่อผิวเราต่อร่างกายเราด้วยนะแป้งอะไรอะปะ
อ่าฮะ อึ้งอ่ะไอรสชาติอึ้ง
อีกช้อนไหม
ถ้าคิดถึงคุณประโยชน์ของมันอ่ะมันก็หักล้างกันได้อยู่
มันไม่ได้ซื้อมาเพื่อกินอร่อยอ่ะแต่มันซื้อมาเพื่อกินให้สุขภาพ
แต่รู้สึกว่ากินแล้วปากไม่เหม็นนะ
มันช่วยแต่ตอนนี้เลยเหรอ
มันไม่มีกลิ่น
เรามันช่วยเราตั้งแต่ช้อนแรกเลยเหรอ
เนาะ เอ้ยมันช่วยเรื่องระบบลำไส้ไง
มันไม่มีกลิ่น texture มันแย่แล้วก็มีกลิ่นคาวนิดนึง
ดูสวยขึ้นยัง
แต่
อืม
แต่ texture แย่จริง
เราก็กินได้อะแต่ต้องฝึกก่อน
เหมือนแป้งเปียกอ่ะแป้งเปียกแบบข้นๆหนืดๆ
อ่าอ่าใช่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 
งั้นก็รสชาติไม่มีรสชาติแต่กลืนยากแล้วก็เหนียว เหนียวหนืดคอคือรู้สึกถึงความแบบเย็นที่มันลงไปในคอแบบ
มันค่อยๆลงอ่ะ
ด
กินกับน้ำผึ้งได้ไหม
ไม่ได้เราต้องกินเดียว
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าเขามีอีกยี่ห้อหนึ่งที่เขาผสมรสชาติแล้วก็กลิ่นมาให้เรานะใช่ปะ
ใช่ถ้าอยากกินง่ายต้องไปกินแบบนั้น
แต่ว่าอันนี้ก็กินได้
นานๆทีกินไงกินเวลาช้อนมันไม่ได้มากหรอก
ต้องกินทุกวัน
กินให้หมดแหละแค่นี้แหละ
สู้ๆ
บ๊ายบาย